นี่ท่านผู้ชมดู นาฬิกาผมแปลงร่างท่านผู้ชม นี่ นะครับโห เอาแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาทำมาเพื่อนๆมา สอนหา Omnitrix ตอนโตกันนะผมหรือว่า Ben 10 Alien Force นะ โอเคแล้วก็แปลงร่างก่อนเลย เลือกตัวเป็น ตัวแรกเลยแหละเอเลี่ยนตัวแรกที่เบนแปลงร่างกดตัวแรกทุ่ม กดไฟเยี่ยว แล้วก็ไปกันเลยนะครับบินไปเลยนะฮะเพื่อนๆก็ตามผมมาเลยนะถ้าเพื่อนๆเกิดในเมืองนี้นะ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องมีเลเวล190ขึ้นไปนะครับผม ก็บินตามผมมาเลยนะ มาตรงสี่แยกนะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ หรือไปทางทะเลทรายนั่นแหละนะครับเพื่อนๆก็เดินออกมาทางนี้ได้เลยนะ แต่ว่าเพื่อนำทางที่ถูกต้องหรือว่าเพื่อจำได้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาทางนี้ โอเคนะครับก็มาถึงยานนี้ก็ให้ท่านผู้ชม กดลงนะ แล้วก็กด E เข้าไปเลยนะครับผมปุ๊บนี่ ท่านผู้ชมก็กด E เข้าไปแล้วนะครับเรากำลังวาร์ปมานี่เราก็วาร์ปมาที่นี่นะครับผม ให้เพื่อนๆนะมากด E ที่ลิฟต์เนี่ยครับปุ่มสีเขียวนี้นะ ปุ๊บแล้วก็ต้องแปลงร่างมาด้วยนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับนี่ นาฬิกาเบ็นเท็น Alien Force นะครับจะอยู่ตรงนี้นะ ลองกด E ดูสิ ได้ไหม ทันไหมเนี่ย กด E แล้วกด E ท่านผู้ชมก็กด E ไปเลยนะครับ กด E ค้างนะกด E ค้างนะเพื่อนเพื่อน ปึ๊บ ปุ่ม ได้แล้วนะครับอ้าวนาฬิกาเป็นสีฟ้าแล้ว โอเคประมาณนี้นะครับพอนาฬิกาของเพื่อนๆเป็นสีฟ้าแล้วเนี่ย ก็ให้กด E กลับมานะครับผมกดมาที่ ประตูนะแล้วก็กลับไปที่เมืองเลยนะครับผม ปึ๊บ เพื่อนๆก็กลับมาที่โลกเก่านะครับแล้วเพื่อนๆก็จะได้นาฬิกา เบ็นเท็น Alien Force มาเลยนะครับผม เป็นไง นี่อ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะ บ้าบอนี่นะครับผมนี่ท่านผู้ชมดู นาฬิกาผมแปลงร่างท่านผู้ชม นี่ นะครับโหนึกว่าจะไม่ได้แล้ว เวรกรรมตกใจหมดนะฮะนี่ครับผมนี่ นาฬิกาเบ็นเท็นตอนโตนะครับผมหรือเบ็นเท็น Alien Force นั่นเองนะครับ เรามาดูตัวละครสิ โอ้โหโคตรเท่อะโอ้โห ดู ท่านผู้ชมดูนี่ครับอุ้ยมีโอ้โหกี่ตัวเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวขอนับก่อนดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอ้ยมัน9ตัวนี่อ๋อน่าจะต้องฟาร์มเวลเหมือนกันนะท่านผู้ชม โอเคก็มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ผมมาสอนหาไอ้นี่แล้วนะ เบ็นเท็น Alien Force ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะจ้า